ถือเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ที่เหล่าบรรดาสายมูต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะสำหรับโปรเจกต์อภิมหามงคล จัดสร้างวัตถุมงคลพระพรหม หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะที่จัดสร้างโดยซุปตานักบู๊ระดับฮอลลีวูดโทนี่จาหรือว่าจาพนมยีรัมย์โดยได้มีการจัดงานพิธีสุดยิ่งใหญ่นะคะไปเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาณ ปรัมพิธีวัดขนอนตำบลหนองน้ำส้มอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีเหล่าพระเอกสายบุญนะคะนำทีมโดยหนุ่มเคลลี่ธนภัทรนะคะที่แท็กทีมมากับหนุ่มริววชิรวิทย์แล้วก็หนุ่มท็อปจรณนะคะมาร่วมงานเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล พร้อมกับร่วมกันเป็นสะพานบุญนะคะในการบอกต่อเพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดสร้างมาสมทบทุนในการพัฒนาวัดนิเวศวัฒนารามบ้านโคกศูนย์ตำบลบักไดจังหวัดสุรินทร์อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ตั้งใจทำครับ แล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ พรพระพรหมหนึ่งหกแปด อยากทำให้อย่างเต็มที่ครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ก็คือก่อนที่จะเริ่มนะฮะเริ่มต้นก็คือแรงบันดาลใจที่สำคัญที่สุดคือคือคือความศรัทธานะครับ หลังจากที่ผมได้มีโอกาสได้ไปที่ประเทศจีนนะฮะไปถ่ายหนังที่เรื่อง Detective Chinatown นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปไหว้นะฮะพระพรหมนะครับ แล้วก็มีพระแม่กวนอิม ซึ่งวันนี้ถือว่าครบรอบหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีแล้วครับเป็นหนึ่งปีแล้วครับสามร้อยหกสิบห้าวันที่ผมกลับมาจากเมืองจีนนะครับ นับได้สามร้อยหกสิบห้าวันนะครับ ก็ไปไหว้มีองค์พระพรหมอยู่ที่นู่นนะครับ แล้วก็ขอขอพรพระพรหมที่นู่นนะครับ ให้งานประสบผลสำเร็จแล้วก็ให้โควิดหายไปนะครับ จนวันนี้เราได้กลับมาแล้วก็มาสร้างพระนะครับ ซึ่งเป็นพระพรหมนะครับ รุ่นพรพระพรหมหนึ่งหกแปด แล้วก็ได้อย่างที่เห็นนะครับ วันนี้ร้อย สามร้อยหกสิบห้าวันพอดีครับ ก็ทั้งคนจีนแล้วก็มาเลเซียไต้หวัน สิงคโปร์ครับ ก็มามาหมดเลยครับ ก็ก็รู้สึกประทับใจ ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับ ก็ผมครั้งแรกในชีวิตด้วยครับ ที่ได้ได้มาทำสิ่งนี้นะครับ ถือว่าเป็น วัตถุมงคลที่ ประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ครับ ประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ครับ เพราะว่าหนึ่งคือเราอย่างที่เห็นนะครับ คือตั้งใจทำแล้วก็ระลึกถึงคุณของแผ่นดินทำไมถึงมาที่สร้างที่นี่ใช่ไหมครับ เพราะว่าหนึ่งวัดขนอนเป็น จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่คือเป็นดินแดนแห่งบรรพบุรุษของเรานะครับ ที่เคยเสียเลือดเสียเนื้อมามิฉะนั้นนะครับเหรียญพรพระพรหมก็คือการสำนึกรู้คุณของท่านนะครับ ของบรรพบุรุษครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นั่นเองครับ ครับก็หลวงพี่น้ำฝนก็ได้มาช่วยครับมาช่วยตั้งแต่ เมื่อวานแล้วครับเรามาตั้งฮะ organize ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ก็ต้องกราบขอบพระคุณหลวงพี่น้ำฝนเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับเพราะปกติเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ได้ไปกราบครูบาอาจารย์ แต่วันนี้นะฮะได้ทำพรพระพรหมรุ่นหนึ่งหกแปดก็ได้มีโอกาสได้ไปนิมนต์นะครับไปนิมนต์พระเกจิครูบาอาจารย์หลายๆท่านหลายๆรูปนะครับทั่วเมืองไทยนะครับก็ครับก็อย่างที่เห็นวันนี้ก็ช่วงบ่ายก็จะมีการทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับ เข้มขลังนะครับแล้วก็ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมนะครับโดยที่วัดขนอนแห่งนี้นะครับก็จะเป็นสายพรหมนะครับซึ่งเป็นอาจารย์เฮงไพรวันนะครับก็เป็นสายหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะครับทำไมถึงสายสายนี้ทำไมผมเลือกตรงนี้เพราะว่าหนึ่งคือเป็นสายที่อาจารย์เฮงก็คือสายกระบี่กระบองมวยไทยกระบี่กระบองซึ่งเป็นสายมวยของผมด้วยครับนั่นก็คือมวยไทยและกระบี่กระบองก็จะมีท่าร่ายรำการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นท่าเทพท่าพนมเทพ ท่าปฐมเทพพนมพรหมสี่หน้านะครับซึ่งมีซึ่งมีอยู่ในสายวิชาและทำให้เราเนี่ยมีแรงบันดาลใจแล้วก็มีพลังในการที่จะขับเคลื่อนแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคจนประสบผลสำเร็จและได้กลับมาตอบแทนบุญคุณ แผ่นดินตอบแทนบุญคุณ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นั่นเองครับผมก็วันนี้สิ่งที่อยากบอกก็คือหนึ่งก็คือ อวิชชานะครับคือท่าปฐมเทพนมพรหมสีหน้าเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดของคนไทยนะครับคนไทยของเราเนี่ยมาช้านานไม่ฉะนั้นแล้วการที่นำ การแสดงมา เพื่อเป็นการถ่ายทอดและลำลึกถึงคุณของท่านคุณของครูบาอาจารย์นั่นคือมวยคาดเชือกมวยไทยกระบี่กระบองแล้วก็โขนนาฏยุทธนาฏศิลป์นะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดแสดงเรื่องพระพรหมนะครับเกี่ยวกับพระพรหมนะครับการกำเนิดของพระพรหมครับวันนี้ก็มีทั้งกระบี่กระบองมีทั้งโขนนะครับให้รับชมกันครับก็นี่ก็คือก็วันนั้นก็ได้มีโอกาสได้ มีการถ่ายทอดแม่ไม้มวยไทยออกไปก็คือท่าไหว้ครูก็คือพรหมสีหน้า ก็เป็นพรหมสีหน้าครับก็จะมีหน้าพรหมหน้าพรหมทั้งสี่นะครับก็เป็นเหรียญกลมนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นการเป็นอุดมวลสารนะครับก็ได้พูดคุยกับน้อง ก็คือต้องขอบคุณต้องขอบคุณน้องครับที่ ทำให้ประเทศไทยมีสีสันแล้วก็ทำให้แฟนๆคนไทยนะครับ มีความสุขสร้างแรงความสุขให้กับคนไทยนะฮะ ที่เป็นแฟนๆแจ็คสันหวังนะครับผมก็วันนั้นไปขอบคุณน้องเขาแล้วก็ และดีใจมากเลยครับที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เขาเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็พอเจอเราแล้วก็บอกก็ชอบดูหนังแอคชั่นชอบหนังแอคชั่นด้วยแล้วก็เขาก็โชว์คลิปที่เป็น ตีลังกาที่เป็น trick นะครับ martial art trick นะฮะให้ให้ดูแบบโอ้โหน่าจะมาเล่นหนังแอคชั่นนะอ่าอ่าก็ก็ก็มีการทาบทามนะฮะถ้า ต้องต้องรอดูครับว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอ่าเป็นการแนะนำท่าช้างครับแต่ว่าน้องเขาไม่รู้อะครับก็ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นอ่าอ่าบอกเป็นท่าไล่ลำอะนะท่าท่าไล่ลำอ่าช้างสะบัดหญ้าช้างสะบัดงวงก็หงายขึ้นเนี่ยที่จริงอ่ะมวยไทยมันมีอ่ามันมีครบเครื่องนะครับทั้งอ่อนทั้งแข็งนะครับอ่อนนอกแข็งในนะฮะครบเครื่องนะฮะแต่สิ่งที่เราทำเนี่ยอ่าคุณจะเห็นความดุดันแต่ข้างในเนี่ยเราปล่อยออกมาก็มีความอ่อนหวานได้อ่ Love นะบอกถ้าบอกว่าช้างกูอยู่ไหนเราบอกช้างกูอยู่ไหน เราก็ตอบได้เลยทีนี้ช้างกูอยู่นี่ นี่ฮะอารมณ์นี้ครับก็ประมาณนี้
พี่แจ็คก็เป็นยังไงบ้างครับได้ไหมครับ
ได้ได้ครับโอ้โหน้องเขามีพื้นฐานอยู่แล้วเพราะว่าในเรื่องของการเต้นในเรื่องของไหนมันมันก็เป็น basic ที่มันมามาด้วยกันนะฮะแล้วก็เขา ยังเห็นการแสดงไม่ว่าจะเป็นการเต้นทั้งร้องทั้งเต้นนะฮะมันต้องใช้กำลังมันต้องใช้สมาธิมันต้องใช้พลังงานอย่างมากนะฮะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วไปทำมาทำได้มันต้องมีการฝึกฝนต้องมีครูบาอาจารย์ครับเชื่อว่าเขามีครูบาอาจารย์เช่นเดียวกันสิ่งที่เขาห้อยมาก็เป็นเครื่องรางเหมือนกันนะฮะสิ่งที่เขาให้มาเราก็ถามเขาว่าเป็นอะไรอ๋อเป็นน้ำเต้าเต็มเป็นน้ำเต้าจากคุณแม่คุณแม่ให้มา from mama เอ่อ from mama เนี่ยเราก็เหมือนกันครับก็คือพระพรหมก็คือพ่อแม่ของลูกนั่นเองก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามิฉะนั้นพลังพลังงานของที่เรามีความเชื่อและมีความศรัทธาตรงนี้เนี่ยผมว่า มันจะช่วยให้เราเนี่ยผ่านวิกฤตตรงนั้นไปได้ ถ้าเราศรัทธาครับ
เป็นงานดีมากนะครับและเป็นวันดีด้วยนะครับเป็นวันที่ห้าเสาร์ห้าด้วยครับ งานนี้มีเกจิมาหลายหลายรูปเลยครับแล้วก็ มวลสารต่างๆนี่คือสุดยอดมากๆเพราะว่า โทนี่จาเขาตั้งใจมากครับผมรู้ว่าแกแกไปนิมนต์ ทุกๆท่านมาด้วยตัวเองนะครับใหญ่กว่าที่คิดไหม ตัวผมเองยังไม่รู้จะใหญ่ขนาดนี้นะครับนี่สวยงามมากใหญ่ใหญ่มากเลยครับ โทนี่เขามีความตั้งใจมากเพราะอย่างที่ทราบคือโทนี่เขาตั้งใจที่จะ ไปสร้างวัดไปสร้างโรงเรียนนะครับ เขาตั้งใจมานี่ มา หลายเดือนแล้วครับคือครึ่งปีแล้วมั้งครับ ก็รู้ว่าเขา ตั้งใจทำงานนี้แต่ตัวผมเองก็ไม่รู้ว่างานที่จะใหญ่ ขนาดนี้เลยนะครับ รุ่นพรพระพรหมนะครับหนึ่งหกแปดของคุณโทนี่จาก็มาร่วมบุญด้วยกันมาร่วมบุญด้วยกันนะครับก็โหตอนนี้มีหลายคนสนใจมากนะครับนี่ก็เราจะตั้งทีมบอลพรพระพรหมหนึ่งหกแปด ก็ก็ฝากด้วยนะครับใครอยากมาร่วมบุญก็เชิญนะครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะคะรวมไปถึงเว็บไซต์นะคะของพรพระพรหมหนึ่งร้อยหกสิบแปดได้เลยนะคะ